ลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มีปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ้า นะบ่ต้องเอาหยังมากปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มีปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ้า นะบ่ต้องเอาหยังมากมาย ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้อง หากเขายาวแห้งพี่น้องจ้า สวยงามเห็นบ่ เบจ้านี่แหละจ้ะปลาสวยงาม พากันชมนี่พี่น้องจ้าหลายอยู่จ้ะ สีส้มก็มีจ้ะพี่น้องปลาสอดสีส้มก็มีจ้า สวยงามจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ้า บ่อะไรมากมายมาชม พักเบรกมาเบิ่งปลาสวยงามพี่น้องจ้าปลาในอ่างเหมือนเดิม ปลาสอดจ้ะปลาสอดปลาหางนกยูงคือเก่าเหมือนเดิมนี่ได้ ปลาสวยงามพี่น้องจ้ะเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงาม ยามพักเบรก พักเบรกก็มาชมปลา หูแต่ภาษาทินบ้านบางพันเนี่ยจะเอาเปาะไอ้เปะท้องคายอ่องรองแองแรงเนี่ย ปลาสวยงามพี่น้องจ้ะเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงาม ยามพักเบรก พักเบรกก็มาชมปลา ได้ต้นอันนี้มาให้ไม่เพิ่นเอิดต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะพันก็จำบ่ได้คือกันจ้ะ เอาไว้เพิ่น บังแดดบังอันนี้ฟอกอากาศนี่เอจ้านี่แหละจ้ะปลาสวยงาม พากันชมนี่พี่น้องจ้าหลายอยู่จ้ะ สีส้มก็มีจ้ะพี่น้องปลาสอดสีส้มก็มีจ้า ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสอดพี่น้องจ้า ปลาสอดสีได้ต้นอันนี้มาให้ไม่เพิ่นเอิดต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะพันก็จำบ่ได้คือกันจ้ะ เอาไว้เพิ่น บังแดดบังอันนี้ฟอกอากาศนี่ ปลาสวยงามพี่น้องจ้ะเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงาม ยามพักเบรก พักเบรกก็มาชมปลา โยนลงไปเพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้ล่ะพี่น้องจ้ะ เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้ล่ะจ้ะบังแดด พักเบรกมาเบิ่งปลาสวยงามพี่น้องจ้าปลาในอ่างเหมือนเดิม ปลาสอดจ้ะปลาสอดปลาหางนกยูงคือเก่าเหมือนเดิมนี่ได้ ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้อง หากเขายาวแห้งพี่น้องจ้า สวยงามเห็นบ่ หาปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ้าคุณน่ะ ลุยลายลุยลายอยู่จ้ะสีดำๆมีแต่หางนกยูงเมื่อเด้อพี่น้องปลาสวยงามจ้ะพักผ่อนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ้ะ พักผ่อนสายตาช่วงพัก หูแต่ภาษาทินบ้านบางพันเนี่ยจะเอาเปาะไอ้เปะท้องคายอ่องรองแองแรงเนี่ย ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้อง หากเขายาวแห้งพี่น้องจ้ะ สวยงามเห็นบ่ โยนลงไปเพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้ล่ะพี่น้องจ้ะ เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องยามแดดร้อนๆก็สิได้ตัวนี้ละจ้ะบังแดดย้อนลงไปเพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้ละพี่น้องจ้ะ เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องยามแดดร้อนๆก็สิได้ตัวนี้ละจ้ะบังแดดมา สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า บ่อะไรมากมายมาชมไป เดี๋ยวจะเบิดเวลาพักเบรกของพันแล้วก็ไปแล้วพี่น้องทำงาน เอาต้นสลายย้อนลงไปให้เพิ่นกันจ้ะ เอาต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ หาปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ๋าคุณน่ะ ลุยลายลุยลายอยู่จ้ะสีดำๆมีแตาหางนกยูงเมื่อเด้อพี่น้องปลาสวยงามจ้ะพักผ่อนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ๋า พักผ่อนสายตาช่วงพักมา สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า บ่อะไรมากมายมาชม ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่น้องพี่ หากเขาเงาแห้งพี่น้องจ๋า สวยงามเห็นบ่ โยนลงไปเพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้ละพี่น้องจ๋า เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องยามแดดร้อนๆก็สิได้ตัวนี้ละจ้ะบังแดดมา สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า บ่อะไรมากมายมาชม ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสอดพี่น้องจ๋า ปลาสอดสีขาวดู เยอะแยะเลย ไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนสายตานำกันเนาะ พามาชมปลาสอดหลายอยู่จ้ะมา สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า บ่อะไรมากมายมาชมอ่ะดู เยอะแยะเลย ไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนสายตานำกันเนาะ พามาชมปลาสอดหลายอยู่จ้ะหาปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ๋าคุณน่ะ ลุยลายลุยลายอยู่จ้ะสีดำๆมีแตาหางนกยูงเมื่อเด้อพี่น้องปลาสวยงามจ้ะพักผ่อนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ๋า พักผ่อนสายตาช่วงพักเล็บๆไปแล้วจ้ะบาย ได้ต้นอันนี้มาให้ไม่เพิ่นเอิดต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะพันก็ จำบ่ได้คือกันจ้ะ เอาไว้เพิ่น บังแดดบังอันนี้ฟอกอากาศนี่ปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มี ปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ๋า เนาะบ่ต้องเอาหยังมากมายให้เพิ่นเป็นลมเป็นเงาให้เพิ่นเนาะ ฟอกอากาศให้ปลา หลายแห้งพี่น้องปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มี ปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ๋า เนาะบ่ต้องเอาหยังมากมาย ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้องพี่ หากเขาเงาแห้งพี่น้องจ๋า สวยงามเห็นบ่ เล็บๆไปแล้วจ้ะบาย เดี๋ยวจะเบิดเวลาพักเบรกของพันแล้วก็ไปแล้วพี่น้องทำงาน เอาต้นสลายย้อนลงไปให้เพิ่นกันจ้ะ เอาต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสอดพี่น้องจ้ะ ปลาสอดสีปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มี ปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ้ะ เนาะ บ่ต้องเอาหยังมากมากปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ้ะคุณน่ะ ลุยลายลุยลายอยู่จ้ะสีดำๆมีแต่หางนกยูงเมื่อเด้อพี่น้องปลาสวยงามจ้ะพักผ่อนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ้ะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเล็บๆไปแล้วจ้ะบาย เดี๋ยวจะเบิดเวลาพักเบรกของพันแล้วก็ไฟแล้วพี่น้องทำงาน เอาต้นสลายย้อนลงไปให้เพิ่นกันจ้ะ เอาต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ กินอิ่มเลยท้องเอาเปาะไอ้แปะอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ท้องเอาเปาะไอ้แปะภาษาอีสานเอาเปาะไอ้แปะภาษาภาษาภาคกลางภาษาไทยว่าจังไดของพันกับบรูคือกันจ้ะ เยอะแยะเลย ไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนสายตานำกันเนาะ พามาชมปลาสอดหลายอยู่จ้ะ ปลาสวยงามพี่น้องจ๋าเอาปลาพามาชมปลาสวยงาม ยามพักเบรก พักเบรกก็มาชมปลา อ่ะดู เยอะแยะเลย ไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนสายตานำกันเนาะ พามาชมปลาสอดหลายอยู่จ้ะ หูแต่ภาษาทินบ้านมองพันเนี่ยจะเอาเปาะไอ้เปะท้องคายอ่องรองแองแรงเนี่ย ได้ต้นอันนี้มาให้ไม่เพิ่นเอิดต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะพันก็ จำบ่ได้คือกันจ้ะ เอาไว้เพิ่น บังแดดบังอันนี้ฟอกอากาศนี่ ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสอดพี่น้องจ้ะ ปลาสอดสีขาว สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักผ่อนสายตานะจ๊ะเนาะ พักผ่อนสายตาช่วงพักเบรกพี่น้องจ๋า บ่อะไรมากมายมาชมปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มี ปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ๋า เนาะ บ่ต้องเอาหยังมากมาย เดี๋ยวจะเบิดเวลาพักเบรกของพันแล้วก็ไฟแล้วพี่น้องทำงาน เอาต้นสลายย้อนลงไปให้เพิ่นกันจ้ะ เอาต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ อ่ะดู เยอะแยะเลย ไปกินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักผ่อนสายตานำกันเนาะ พามาชมปลาสอดหลายอยู่จ้ะ ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้อง หากมันยาวแห้งพี่น้องจ๋า สวยงามเห็นบ่ ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสอดพี่น้องจ๋า ปลาสอดสีได้ต้นอันนี้มาให้ไม่เพิ่นเอิดต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะพันก็ จำบ่ได้คือกันจ้ะ เอาไว้เพิ่น บังแดดบังอันนี้ฟอกอากาศนี่ให้เพิ่นเป็นลมเป็นเงาให้เพิ่นเนาะ ฟอกอากาศให้ปลาเพิ่น หลายแห้งพี่น้องจ้ะ กินอิ่มเลยท้องเอาเปาะไอ้แปะอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า ท้องเอาเปาะไอ้แปะภาษาอีสานเอาเปาะไอ้แปะภาษาภาษาภาคกลางภาษาไทยว่าจังไดของพันกับบรูคือกันจ้ะปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้อง ปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสอดก็มี ปลาสอดสีขาวปลาสอดสีส้มพี่น้องจ๋า นะบ่ต้องเอาหยังมากมาอ่ะ ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะขอบคุณที่มาเบิ่งป่าสวยงามน้ำกันคลิปนี้ทำนี่แหละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะ อ่ะ ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะขอบคุณที่มาเบิ่งป่าสวยงามน้ำกันคลิปนี้ทำนี่แหละจ้ะคลิปหน้าพอกันไหมจ้ะไป เดี๋ยวจะเบิดเวลาพักเบรกพองพันแล้วกับไฟแล้วพี่น้องทำงาน เอาต้นสลายย้อนลงไปให้เพิ่นกันจ้ะ เอาต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ ย้อนลงไปให้เพิ่นคือเก่าเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้แล้วพี่น้องจ้ะ เสียงรถก็หลายหลายพี่น้องยามแดดร้อนๆก็สิได้ต้นนี้แล้วจ้ะบังแดด